สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะ คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นต้อนรับวันวาเลนไทน์กันนะครับน้องๆตอนนี้พี่นุ่นก็กลายเป็นผู้ชายเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โยว่าไงครับสหายมาดูว่าจะมีสาวๆที่ไหนนะครับ ที่แบบสวยถูกใจเรานะครับ ใครที่แบบน่ารักโดนใจโจนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อจอห์นส์นะครับ ผมชื่อจอห์นส์ครับ เดี๋ยวผมจะไปดูซิว่า มีผู้หญิงคนไหนสวยๆ น่ารักน่ารักบ้างไหม โอ้ สวัสดีครับสาวๆ โอ้โห สาวกลุ่มนี้ น่ารักสดใสกันมากๆเลยนะครับ เนี่ย โอ้โห สุดยอด ความสวยนี้ยกให้เธอ โย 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 โอ้โห เธอสวยมากเป็นไงล่ะ เต้นโชว์ไปหนึ่งทีอะเฮ้อะ
อะเฮะอายุโอไปเยาะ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 ไปเยาะเยาะ
โอเคพอก่อนค่ะคุณพี่ โอ้โห สาวๆ กลุ่มนี้ยกให้เป็น number one นะคะ สวยมาก ไปค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปอีกรอบนึงนะคะ ไปที่ไหนกันดี ข้างบนตรงนี้น่าจะเป็นคฤหาสน์นะคะ ใช่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูก่อนนะครับ นะครับ นะครับ ผมเป็นผู้ชายนะครับ โอเคนะครับ ก็นะครับครับ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคล้ายๆบ้านนะครับผม อยู่คล้ายๆบ้าน เป็นบ้านนั่นแหละ ไม่ใช่คล้ายๆหรอก คือบ้านนั่นแหละนะครับ
สีอะไรบ้างคือสี
นะครับ นะครับ โอ้โห ตอนนี้กำลังจะไปหาสาวๆที่สวยนะครับผม เดี๋ยวผมขอออกจากบ้านแป๊บหนึ่ง 14 กุมภาวันวาเลนไทน์มีสาวๆ คนไหนสวยถูกใจ โอ้ สวัสดีครับ โอ้โห เธอคนนี้สวยมากเลยยูโอ้โห กิ้ง โอ้โห กิ้ง โอ้โห กิ้งไปขนาดนี้เลยเหรอจ๊ะ โอ้โห ยังจะบอกว่าเธอคนนี้คือคนที่ใช่นะครับ โอ้โห เธอคนนี้สวยมาก เดี๋ยวเราขอไปดูก่อนว่าจะมีใครอีกไหมนะคะผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับ แถวนี้ เอ๊ะ ทางนี้หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่านะ คนนี้ โอ้โห มองมาแต่ไกล อุ๊ย สวัสดีครับ สาวคนนี้ อุ๊ย เธอคือใครครับเนี่ย น้องผมสั้นคนนี้ วัดติโท วัดติโท น่ารักมากๆเลยอะ โอ้โห น้องผมสั้นคนนี้น่ารักมากๆเลยอะ โอ้โห
อุ้ยอีกคนนึงค่ะ
โอ้โห ผู้หญิงน่ารักมากเลยอะ มีหลายคน อุ้ยน้องคนนี้สวยมากเลยอะโอ้สวยมากเลยครับ ขอเบอร์ ขอไลน์ขอเฟซได้บ่ครับ เอ้า น้องคนสวยของเราหายไปไหนแล้ววะ น้องผมสั้นเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ เราจะไปหาน้อง น้องผมสั้นไปไหนแล้ว น้องผมสั้นสวยมากเลย โอ้สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าอยากจะไปเดทกับผมไหมครับ
ตกลงเลยค่ะ
โอ้โห ง่ายมาก พี่มีพิซซ่านะจ๊ะน้องกินไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ มีติดตัวอยู่แล้วค่ะ
เอาผู้หญิงคนนี้ชอบมาวนฉันจริงๆเลย นี่มันเรื่องอะไรกันคะเนี่ยทำไมคุณมาอยู่กับผู้หญิงคนอื่นล่ะคะ คือพอดีว่า
นี่มันใครคะเนี่ย
คือใจเย็นนะครับสาวๆคือ
ไม่ต้องมารักฉันเลยค่ะ
อะไรกันครับเนี่ย จะหนีจากผมไปทั้งสองคนไม่ได้นะ กลับมาก่อนลิลลี่ ลิลลี่กลับมาหาพี่ก่อน น้องอุ้ม น้องอุ้มกลับมาหาพี่ก่อน
ยังไม่ได้บอกชื่อเลยต้องบอกว่าเธอ
เอ้าเหรอ อุ้มมี่
ไม่ใช่อุ้มมี่
อุ้มมี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ยังไม่รู้จักกันเลย
โอ้โห ผมพอดีว่าผมเป็นหนุ่มเพลย์บอยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเต้นให้ดูนะครับ
โยโยไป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 
นี่เป็นไงล่ะครับ สเต็ปการจีบสาวผมชอบไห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 มลงมา ถามหน่อยเถอะน้องชอบไหมชอบไหม
เกลียดมากเลยค่ะ
ชอบไหม ชอบไหม ผมพอดีว่าพี่รวยนะจ๊ะ นี่ ไม่ชอบเลยเหรอ
นี่อย่ามาเต้นใกล้ฉันนะยะ ฉันไม่ชอบหรอก
อ้าวทำไมล่ะครับผมเต้นให้คุณดูเลยนะเนี่ยคุณไม่ชอบผมเลยเหรอ
จะบ้าหรือเปล่าคะเนี่ยคนอะไรมาเต้นอะไรตรงนี้
เนี่ยเป็นไงล่ะสาวชุดแดงชอบไหมคะเห็นไหมฉันก็มาเต้นกับคุณเหมือนกันนะคะเนี่ยฉันก็ชอบเต้นเหมือนกันโอ้จริงเหรอคุณก็ชอบเต้นเหมือนกันเหรอครับ มา ผมก็ชอบเต้นเหมือนกันเรามาเต้นกันดีกว่าโอ้โยโย นี่เป็นไงล่ะมีคนมาเต้นด้วยกันแล้วโอ้โหฉันชอบมากเลยอะผู้หญิงที่เต้นแบบนี้อะโอ้โหดีมากเลยน้องผมสั้นน้องผมสั้นไปไหนแล้วโอ้โหตามหาน้องผมสั้น เธอคือคนที่ใช่อ้าว กลับมา ตามเธอไปตามเธอไปโอ้แต่เด็กกูบุ อ่ะเอื้อติดไปไหนไม่ได้แล้ว อุมี่มาหาพี่ก่อน เราต้องชวนเธอออกเดทให้ได้ เธออยู่ไหนแล้วล่ะ
เราควรไปเที่ยวผับนู่น
นี่ ไม่ได้มาเต้นให้ดูนะอยากมาถามว่าเห็นผู้หญิงผมสั้นบ้างไหมอ่ะเธอไปไหนแล้วฉันไม่
พอดีว่าฉันก็ไม่เห็นเธอเหมือนกันน่ะเธอไปที่ไหนฉันก็ไม่รู้หรอกแล้วจะมาถามฉันทำไมล่ะ
โทษครับ เฮ้ยเธออยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยพวกเธอสองคนเป็นเพื่อนกันเหรอเนี่ย
นี่สวัสดี ว่าไง หาแฟนได้ยังอ่ะ
สวัสดีครับ
นี่นายมาอีกแล้วเหรอยังเนี่ย นี่ฉันจะบอกเธอเลยนะ อย่าไปยุ่งกับนายคนนี้เลยนะ เข้าใจเปล่า ตอนแรกฉันก็รักเขานะแต่เขามีตั้งเมียตั้ง3 คนเนี่ยนิสัยแย่มาก
นี่คุณจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะไม่ใช่เมียผมสักหน่อย
อ้าวทำไมพูดไม่ได้ล่ะก็เพื่อนฉันนี่ ไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นไรเดี๋ยวฉันไปก่อนละกัน
โหแต่ละคนเนี่ยทำไมมองผมด้วยสายตาแบบนั้นล่ะ อ้าวน้องผมสั้นไปไหนแล้วอ่ะเนี่ยเพื่อนเธอไปไหนแล้ว
ฉันจะเป็นลมได้ยะ
เฮ้ยแล้วผมจะได้ออกเดทกับเธอไหมล่ะเนี่ย
ได้ข่าวว่านายอยากไปเดทกับฉันใช่ไหม
ใช่อ่ะ
งั้นไปเดทด้วยกันไหมล่ะ
จริงเหรอ
ใช่ ไปถึงนายจะรูปร่างหน้าตาไม่ดีก็ตามเถอะ
นี่ผมรูปร่างหน้าตาไม่ดีที่ไหนเล่าผมบอกจะหล่อเหลาแล้วเนี่ยดีใจจังเลยหน้าแดงแล้วเนี่ย
เป็นไรปะเนี่ยเอาน้ำกินไป
นี่คุณชอบกินโค้กไหมผมก็ชอบกินเหมือนกันนะดื่มกันเถอะ
ใจตรงกันอีกแล้วนะคะ
<laughs>
แต่ฉันขอไปเปลี่ยนชุดที่บ้านก่อนนะไปตามฉันไปที่บ้านฉันก็ได้นะ อุ้ยหล่อนะจริง
<laughs>
ไปเดทกันเถอะ
ขอบคุณครับไป
นี่บ้านของฉันเองอะ
ผมจะบอกความลับคุณให้นะ ที่ผมตัวสีฟ้าเนี่ยเพราะว่าผมเป็น
มนุษย์ต่างดาว
แวมไพร์ยังไงล่ะ
ไม่กูไม่รู้มึงแล้ว
ล้อเล่นนะ
ไปฉันเปลี่ยนชุดก่อนนายรออยู่นี่ล่ะ
<laughs> อ้าวขึ้นไปด้วยไม่ได้เหรอ
ขึ้นไม่ได้
วันนี้เราจะไปเดทกันนะ
รู้แล้วเดี๋ยวไปแต่งตัวสวยๆให้
ก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันอะไรรู้ไหม
เฮ้ยอะไรนะ
ว่าวันนี้เป็นวันอะไร
วันวาเลนไทน์
อ้าวรู้ด้วย
รู้สิฉันไม่ได้โง่นะฉันก็มีวันวาเลนไทน์เหมือนกันแหละ
เดี๋ยวผมนั่งอยู่ที่ไหนล่ะเฮ้ยรอนานแล้วนะเนี่ยทำไมผู้หญิงแต่งตัวนานจังเลยเนี่ย
ก็บอกว่าแป๊บหนึ่งแหมไม่ได้ยินฉันพูดหรือไง
โอ้บ้านเธอมีสระว่ายน้ำด้วย
เสร็จแล้ว เธอนายอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เออผมก็อยู่นี่แหละยังไม่ได้ไปไหนเลย
มาไปไหนของนายแล้วนายอยู่ข้างนอกใช่เปล่า
เปล่ายังอยู่ในบ้านอยู่เลยครับ
มาหาฉันหน่อยดิ ฉันอยู่หน้าบ้านน่ะ ไปไหนของนายแล้วเนี่ยฉันมาแล้ว
โอ้โหแต่งตัวน่ารักจังเลยครับ เราไปทะเลกันดีกว่าไหม
ก็ได้แต่งตัวขนาดต้องไปทะเลด้วยหรอ
ก็ใช่นะสิ มาเร็วเถอะนะ
รอแป๊บหนึ่ง ผู้หญิงก็จะแต่งตัวไม่เสียไม่ยาก
โอเคนี่ผมหันหลังแล้วเนี่ยติดต้นไม้แล้วด้วย
แล้ว
ปะ
ไปกันเป็นไงฉันสวยไหม
โอ้ยชื่อเธออ่ะมันเรียกยากเกินไปอ่ะ
ฉันน่ะตั้งชื่อว่าไงล่ะ
ที่รัก
จะว่าเอ้ย
คิมมีนาโต โนกา <laughs> นี่เธอจะหลบอะไรอยู่ต้นไม้ล่ะเขินขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ไปไหนแล้ววะที่รัก
อย่าเรียกที่รักได้ปะ
เอาทำไมอ่ะ
ของกันเองก็ต้องเรียกตัวเองสิ
ก็บอกแล้วไงว่าเธอชื่อเธอมันเรียกยากจะเรียกว่าที่รักแทนได้ปะ เออเธอช่วยด้วยช่วยด้วยฉันต
ตกอะไร
กหลุมรัก
เฮ้ย
<laughs>
ทราบเปล่า
ไม่อ่ะ
เดี๋ยวเขาป้อน
ไม่เอาอ่ะ
ฮึ
เอา งอนเฉยเลย <laughs> งอนแล้วกระโดดลงไปในน้ำด้วย
ไม่สนใจฉันเลยฉันจมน้ำ
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวผมไปช่วย เฮ้ย
แต่ฉันหายหมดเปล่าหัวใจฉันอะมี4
นี่
ห้องใช่ปะ
เนอะ
ห้องมันหายหมดเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ก็หัวใจเธอหมดแล้วไง
คิมมี่เนี่ย
ขอแก้มแล้วกันว่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
เขาไปซื้อน้ำปั่นมาให้ขอตังค์หน่อย
อุ้ยแฟนฉันน่ารักที่สุดเลยนะเนี่ย
ขอไปซื้อน้ำปั่นได้ไหมอ่ะขอตังค์หน่อยอย่าไปซื้อน้ำปั่น แถวหน้าปากซอยอ่ะ
อันนี้ผมซื้อมาให้แล้ว
ไม่เป็นไร
นี่ผมซื้อมาให้แล้วนะตัวเอง
เอาล่ะขอบคุณนะคะ
อร่อยเปล่า
อร่อยอร่อยเหมือนความรักที่ตัวเองให้เขาเลย
หวานใช่ปะล่ะ
ไม่หวานเลยเค็มมาก หยอกเล่น
เกาเจียใจนะ <laughs>
ที่รักพาเขาไปเล่นน้ำหน่อยดิ
เฮ้ยเดินระวังนะ
ทำไมจะสะดุดรักเหรอ
อ้าวรู้มุกอีก ร้านอาหารหรือเปล่าเราน่าจะได้ นี่ตัวเองมาดูสิร้านอาหารอยู่ที่นี่นะมาเร็วมาเร็ว ผมจองโต๊ะรอแล้วนะเนี่ย
คุณอยากกินอะไรเปล่า ว่าไปแล้วเนี่ยอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวฉันไปซื้อมาให้
ไม่เอาอ่ะ
ไปดีกว่า
อ้าวไปไหนอ่ะ
ก็นายไม่กินเนี่ยเอาพิซซ่าไปกินไป เดี๋ยวเรานั่งกันดีกว่า ที่รักกินไหม
ทำไมแต่งตัวน่ารักอย่างนี้เนี่ย
เอาก็เขาว่าแต่งตัวมาเพื่อตัวเองโดยเฉพาะเลยเดี๋ยว ที่รักที่เขาพาไปผับโอเคปะ
โอเค
ตามมาเลย
ไป
โอ๊ยติด โอ๊ยสะดุดอ่ะ
สะดุดอะไรอะครับ
สะดุดรัก
เกะโอเคโอเค นี่เหรอผับอะ
ใช่แต่เขาเต้นอยู่เต้นเยอะเฉยๆนะเขาเต้นให้ดู
นี่
มีท่า
เต้นแล้ว
เอากดตัว
<laughs> สนุกไหมครับผม โอ้โห
ผมชอบเวลาที่เธอนั้นเต้น ผมชอบเวลาที่เธอนั้นเมา ผมชอบเวลาที่เธอ นั้นเต้นแบบไม่รู้เรื่องผมชอบเวลาที่เธอนั้นยิ้ม ผมชอบเวลาที่เธอนั้นเด้ง
เด้ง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  ที่รักคุณเต้นได้สวยมากเลยครับโอ้โห ผมชอบเวลาที่เธอนั้นตีลังกา โอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับที่รักโอ้โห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 ที่รักคุณเต้นดีมากเลยครับ
ยาวมันจะเข้าไปในวันนี้ฉันต้องทำให้ได้ดี เอ้ยหอมแก้มกันด้วย ที่รักพอเถอะ
นี่ผมถอดหัวตัวเองได้ด้วย
ว้ายน่ากลัวเลิกกันเลยค่ะน่ากลัว
นี่เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่ผมสามารถถอดหัวออกมาโชว์แบบนี้ได้ด้วย
ใส่หัวกันได้หนู อย่าเอามือแตะกันจังเลย
มาเร็วมาดูหนังกันเถอะครับ
ถ้าเกิด
นี่สนุกไหมมาดูหนังกันน่ะ
สนุกมากเลย
วันนี้เราดูหนังเรื่องอะไรเนี่ยโอ้โห
ว้าวน่ากลัวตกใจหมดเลยโหนายทำให้ฉันตกใจอีกแล้วนะ
ครับผมดีใจมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับ
งั้นนายไปส่งฉันที่บ้านหน่อยดิ
ผมประทับใจมากเลย
ไปส่งฉันที่บ้านหน่อยได้ไหม ได้ไหม
ได้สิ
ไปไป ใช่ค่ะจังแล้วเมาด้วยอ่ะ เพลียจังเลยนะฮะวันนี้
ทำไมผมเลื้อยไปแบบนี้ ผมโอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน